เฮ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ช่องหยัง
มักม่วน channel
เพิ่งตื่นยังนี่
บ่ กำลังคิดชื่อช่องอยู่ว่าช่องอีหยังวะ
เพิ่งอีนั่นด้วยนี่ คุ้มใส่เสื้ออยู่
อย่าใส่
โอ้ย นมมันก็ใหญ่กว่าเสื้อเนาะนางเอ้ย จักสิว่าแนวใด มันคุ้มใส่เสื้ออยู่พี่น้อง มันใส่บ่ได้
บัดนี้บ่เป็นบ้าบ่ถอดอันนั้นออกแล้วบัดนี้อันอยู่หีน่ะ
เอา ตบปาก
อันอยู่หน้าท้องนั่น
เออ
ยายเจ้าเห็นบ่เห็น ถามผู้ชายก่อน เราตื่นเช้ามาผู้ชายเขามีอาการแบบใด
เออ เอาถามดู
ผู้ใหญ่บ้าน ตื่นขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านมีอาการแบบใด
ปวดเยี่ยว
บ่ ยามมื้อเช้านี่นะ มีอาการแข็งบ่
ถามแม่มึงพุ่น
แข็งบ่ เขาตอบบ่ได้ เขาเป็นแอดมิน เขาบ่แม่นเมียเด้ตอนนี้
เออ เขาเป็นแอดมิน
เขาเป็นแอดมิน เขาตอบยาก ตากล้องอะนะ หลังกล้องเขาละตอบโซซะเนาะ
อยากฮู้อีหลีบ่
พ่อ ตอนตื่นเช้ามาพ่อมีอาการแบบใด แข็งหรืออ่อน
แข็ง
คือแข็ง
แข็งหมดคืน
ป๊าด แม่เรานำปานนั้นน่ะ
บ่แล้ว ตากูนี่แหม
โอ้
กูแดกกาแฟมื้อละ 10 แก้วพุ่น
โอ้ย
นอนบางตี 5
เออ
นึกว่าอันนั้นแข็ง ถามเรื่องอันนั้นได้เดี๋ยวนี้
อีหยังอันนั้น
เอาตื่นขึ้นมามันสีพะโวเพเวบ่
อันนั้นน่ะ นี่ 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 ตื่นขึ้นมามันสีบ่ หรือมันบ่สี มันสั่นเกลียวบ่
มันสิไปสีใส่ มันวนซุมหาบ่อน้ำมันเนาะ
เอา เพื่อหาบ่อน้ำมัน
เอา ซุมหาบ่อน้ำมันสีหาเด้
บ่ โอ้ย มุก 5 บาท 10 บาทกับผ้าผืนอัน
กูคิดบ่ออกเนาะ มุกหลายๆก็ได้
ไปใช้เบิดหลาคน
อ๋อ มาตอบมันแหม่
เนาะ สิไปถามแม่ยัง แม่แล้วเราเรียบร้อย
เออ เป็นคนเรียบร้อย บ่ฮู้จักเด้อค่ะ อันใดแข็งๆอ่อนๆเด้อค่ะ
หน้ากล้อง หน้ากล้องบอกกูแล้วนี่ ถามไปถามเขาไปว่าอันใด อันนั้น
เป็นหยังเขาคือซ้ำเศร้า มันก็คิดเอาแค่นั้นล่ะ
ฮะ
เป็นหยังเขาคือซ้ำเศร้า
เป็นหยังคือซ้ำเศร้า
มันเป็นหยังซั่น
บ่ฮู้ บ่เคย
เออแม่
เดี๋ยว ถามเราก่อนว่าเราได้ซ้ำจักเทื่อบ่
พ่อซ้ำจักเทื่อบ่
บ่ ข้านอน
ตี 5 คือกัน
ถามเราว่าช่วงตี 4 นี่มันมีอาการแบบใด
นั่น ความจริงมาพูด
ช่วงตี 4 ตี 5
มีอาการแบบใด แบบลุกลี้ลุกลนบ่
พ่อบ่รู้สึกโต พ่อหลับอยู่
บ่ ผู้หญิงบ่เป็นคนเฮ็ด
แม่น ผู้เมื่อคือว่าได้ยินแต่เสียง
เป็ดกินน้ำบ่
เออ จะไปมาซิมหยังบุ หาเหลียวไปตั้งแต่หัว
ห้าม
โอ้ย จังไรเนาะ
บ่เคยเลย
เนาะ
หาใส่หลาย
ทางนั้นสูบซา แต่ทางบ้านข่อยนี่ เป็นจังซี่ ขอนสิแจ้ง
เป็นจั่งใด
เสียงหมาเลียน้ำเข้ามา เสวะเสพ่อมึงติกู
โง่โคโย่หัวขึ้นน้ำเข้ามาเต็มปาก
ขาวเต็มปากหน่อยลงมาพี่
ถามมีวุ่นเด้
บ่อีวุ่นบ่หัว วุ้นเส้นบ่
เอาบอกว่าให้ไปถามเพิ่นไปสอมีอันใดสิสอก็ไปสอเพิ่น
ร้อนร่นเนาะบัดนี้
เออสอเพิ่นในแม่ซ้ำซาดไอ้กินมา
หยังเย
นี่ถามเกี่ยวกับเมียของผู้ใหญ่บ้านนี่นะ
ถามหยัง
เมียผู้ใหญ่บ้านมีจักคนน่ะนะ
เออ
หาเรื่องใส่กูตนมีผู้เดียว
ผู้ใหญ่บ้านฮักเมียคนนี้บ่ค่ะ
ฮักสุดชีวิต
ฮักแบบใดฮักแบบน้องแบบนุ่งหรือแบบหมู่
แบบแม่
ไม่มีโจทย์อยู่แค่นี้
มันบ่แม่น
แบบเพื่อน แบบน้อง แบบเพื่อน
โอ้ย <laughs> คือโง่มาเหมือนเก่า
แม่ฝากไว้
แม่ฝากไว้
แม่แบบใด
แม่ฝากไว้
แม่ฝากไว้คือหยัง
ฮักแบบแม่เห็นไหมมึงเคยด่าผัวบ่โอ้
โอ้ยหัวนะคะ ขอร้องมาเฮ็ดแต่กูโป๊ะ
โอ้
มาแบบแม่
ฮักเออฮักแบบแม่
โอ้ ดีเนาะเมียผู้ใหญ่บ้านดีบ่ล่ะหน้าตางามบ่
ยามมันดีก็ดี
ผู้ใหญ่บ้านจำบ่ได้บ่เวลาผู้ใหญ่บ้านทายผิดน่ะ
ยามมันบ่ดีดิ
เขาด่าผู้ใหญ่บ้านคือหมูคือหมานี่
แล้วมึงถามหาสแต็กหยังขนาดต่อหน้าคนอื่นยังเป็นซ้ำนั่นแล้วชีวิตกูมันสิทุกข์ซ้ำใดบุญมึงอย่ามาตอกย้ำชีวิตกูเลย
มันนี่เวลาเห็นบ่เขาทายผิดน่ะ อุ้ยทายผิดเห็นบ่เวลาเขาอยากกินกาแฟน่ะ
เอาไหมดูเอาไหมดูเอาไหมดูตอนทายผิดนะ
อุ้ยทายผิดกันแต่ผัวด่าผัวท่านได้ด่ากูบ่ด่ามึงดอกผัวรัดไปแล้วเนาะเป็นไงนี่เราเข้าใจความรู้สึกพ่อเด้มันนี่เวลาเขาอยากกินกาแฟนี่พ่อน่ะดี
เข้าใจความรู้สึกพ่อแล้ว
เขาสีสีไหม
ยามจะกินกาแฟบางไหน
แม่อยากกินกาแฟนี่ เสียงลูกนั่งอยู่ข้างล่างก็บ่อยากอายแล้วสูจะว่าหยังมา
มึงบอกซิให้กูเบิ่งฟังดู
อุ้ยอยากกินกาแฟ
เว้าจังได๋ฮู้ว่าบัดนี้
ฟังไหน
สแต็กก็สแต็กตัวมึงสิเว้าเสียงแอลหาสแต็ก
ร่างเรือหาของอมมานี่อยากอม อุ้ยมีแนวอมว่าว่าสั่นหัวกะมีแต่ควายกูนี่แล้ว
โอ้ย
อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้อง การทายงานละกองนี่จังไรทั้งในเรื่องนอกเรื่องกับจังไรโอ้ย
ไปถามอีนันดู
อันนี้บ่มีหยัง
ไปถามอีนันบ่ความคิดว่า
ใส่บ่ได้แล้วบ่นั่น
ผู้ชายเนี่ยเคยเห็นผู้ชายอยากซ้ำเศร้าบ่
โอ้ยสูไอ้ยังคุย
โอ้โอ้ลืมไปเนาะว่าเขาบ่มีผัว
เออไปถาม
ไปเว้านำคนบ่มีผัวก็เว้ายากอยู่
คือวุ่นนี่ล่ะ
อืม
บ่ยากอีหลีเด้อพี่น้องวุ่นบ่มีผัววุ่นได้บ่ฮู้ว่าการนี่กันเฮาเห็นไดเนาะ
เสียงมันเป็นหยังบุญติ
พี่น้องคอยเป็นโควิด
อืม
เมื่อวานนี้เป็นโควิดหลาย
ฮะ
เมื่อวานนี้เป็นโควิด
เป็นโควิด
แมนครอบครัวข่อยเป็นโควิด
เสียใจเป็นซ่าโกกู
โอ้ย เอาไม่ว่ากูเร็วกูตีมาได้ใส่ติ
ตีนมาตอนนี้ล่ะ
สมัย
เอา ยายมาสอบเป็นพิธีกรต่อดู กูหิวน้ำ
ลูกบัดนี้เฮ็ดงานต่อบัดนี้
ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้
โอ้ย ถ่ายทำนี่ก็ถ่ายเป็น <laughs>
เอามึงก็ว่า
เปิดกล้องก็เปิด คือที่ปิดก็ปิด
เอาก็ว่าสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์จักช่องกะไลมา
หมายเด้อ
เออ
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแพรวภาษาอีสาน แล้วก็สายัณห์วันรุ่ง แล้วก็มักม่วน channel โอ้ จะเป็นเฮ็ดหลายช่องกูละเงิดหลาย
อีสานสตอรี่
แล้วก็อีสานสตอรี่เนี่ยเด้อค่ะ ไปกันเด้อค่ะ
บักยันผีบ้า
อ๋อ ลืม บักยันผีบ้านำเด้อ เออ ช่องใหม่ ช่องกำลังสร้างนะคะ
กำลังสร้าง
สำเนียงบ่ได้เลย บักยันผีบ้าเนี่ย เอาไหม เอาไหม
กราบขอให้ไปติดตามช่องบักยันผีบ้าแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย กูหิวน้ำ ปิดเถอะ
มันก็ไปหาแม่ อันเจ้าคิดจังได๋ไปตั้งชื่อช่องวางซั่น เขาก็ซ้ำด่าเจ้าหั่นตั๊ว
มันบ่ตั้งมันก็ด่าอยู่แล้วแม่
เฮ็ดให้เขาด่าเจ้าของตั๊วหั่น
บ่ คือเฮ็ดแล้วมันสบายใจต้อง
เออ
จ้า เจยัน
เจยัน เจ้าคือบ่เอาว่าเจยัน เจ้าคือบ่เอาว่าเจยัน
บ่เลย บ่ได้เป็นกระเทยเนาะ
ติ <laughs> อันนั้นเพิ่นก็เป็นเจเด้
ค่ะ
เจยันมา
ข้าม
เศร้าแล้ว
เป็นกระเทยก็ดีเด้ เหมือนเขาเอิ้นไปนั่งพุ่นไปหาแม่
ก็อาศัยลูกตอนนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เจได้เมียเป็นทางการ
<laughs> กระเทยกลับใจบ่
แม่น เขารอดสี่เจเดียว โอ้
<laughs> พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เขาสิเอิ้นเจ้าไปพุ่นน่ะ
บ่
เออ เขาว่ากระเทย เอิ้นกระเทยไป
ทำไมติ
แต่กี้เป็นคือกันนี่แหละ เขาเห็นขาเจเขาอยากว่าซั่น
ขาลายน่ะ
หืม เขาอยาก
เขาอยาก
ผู้ใดเห็นเขาก็อยาก เขาอยากถีบ
โอ้ย ตะกี้ลาวฮอตคือหยังนี่เด้อ
ฮอต
ลาวฮอตอีหลี
ฮอตตัว
ผู้ใดก็อยากเว้านำ ผู้ใดก็อยากเว้านำเด้อหั่นน่ะ ถามเราดูเมียเราจักคนเลย ยายฝนอย่าเบิ่งคลิปนี้เด้อยายฝน
เมียนี่บ่
เออ
จดบันทึกสมุดไว้แล้ว
เออ
ต้องไปอ่าน จำบ่ได้
โอ้ จำบ่ได้เห็นบ่
แม่น
โอ้
ข้อยเป็นน้องเมียคนที่เท่าใดนี่
คนแบ่งปันตัว
สิบอกอันนี้ มาอันซุมนี่มันเหย้าเซิงกันหลาย เบิ่งดูพี่น้อง แปนเอิดเติด
ขี่แต่คอกไก่หลายก็เจ้า
คอกไก่เพิ่นจะได้สร้างใหม่เว้ย พุ่นน่ะเบิ่งแหน่
มาตรฐานกว่าเก่า
เออ สร้างเป็นมาตรฐานกว่าเก่า เบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดคอกไก่
เจ้าสะออนคอกไก่บ่ อายัน
อันนี้เพิ่นม้างออกหนีล่ะ เพิ่นเฮ็ดรีสอร์ทไว้ถ่าให้สูโลดว่าซั่น
เจ้าสะออนคอกไก่บ่น่ะ อยู่ใกล้ๆเจ้าน่ะ
ได้เสาต้น
ใช่
มัดตัวบักใหญ่เฮ็ดจุ่มกุมอยู่
ใช่
นะ เออ นั่นล่ะ
ที่ลามัดลูกเผิงได้นี่ มาใหญ่แท้
<laughs> เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ถ่ายละครให้แล้วซะก่อนพุ้น โอ้
โอ้ ใกล้สิเป็นลม
ฮ้อน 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 บ๊ายบายค่ะ